ถ้าพวกเราทั้งเจ็ดคนเนี่ยไม่ได้เป็นศิลปินจะทำอะไรกันบ้าง เริ่มจากน้องวินเลย
เอ่อถ้าตอนนี้ใช่ไหมฮะก็คงจะต้องเรียนอยู่เรียนต่ออาจจะเรียนต่ออะไรแบบนี้ครับใช่อาจจะไปเรียนต่อหรือว่าอาจจะลองทำงานหาประสบการณ์ก่อนเพราะว่าบางบางบางมหาลัยเขาอาจจะต้องมีประสบการณ์ก่อนที่จะเรียนได้แบบนี้ครับ
อยากทำงานอะไรอ่ะ
ก็อาจจะบริษัททั่วๆไปเราหาประสบการณ์อะไรแบบนี้ใช่แล้วพี่ปุ่นล่ะ
มาปอก่อนผมขอปิดท้ายผมขอปิดท้าย
แต่ว่าต้องมีคำพูดอะไรที่หล่อมาก
เล่นใหญ่เล่นใหญ่
สำหรับผมอะครับก็จะตอนนี้เรียนอยู่ก็จะอาจจะมีแบบว่า หางานที่เป็นแบบว่าพาร์ทไทม์ทำเพราะว่าก็จะได้มีรายได้ช่วยเหลือทางครอบครัวด้วย
ลูกกตัญญูลูกกตัญญู
คุณตูน
ก็อยากเป็นนักธุรกิจ
เออ
ครับผมแค่นั้น
เพราะว่าคุณก็มีธุรกิจใช่ไหมคุณอยากทำธุรกิจอะไรอ่ะ
อยากอยากทำหลายอย่างมากเลยทำอะไรก็ได้ที่มันเห็นเงินนะฮะแค่นี้
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมธุรกิจนี้
นี่ครับ
อ่าโอเคพี่พี่เหรอพี่อยากเปิดร้านอาหารร้านเบเกอรี่ครับ อยากอยากกินอยากเขาเรียกอะไรอ่ะ
อยากกิน
เออเราเป็นคนรักในการกินเราก็เลยเอาสิ่งนั้นแหละเอามาประกอบ
ดูได้จากแถวนี้ว่ารักขนาดไหน
สิบปีผ่านไปถ้าเปิดร้านเบเกอรี่หน้าเป็นไง
มาเลยเป็นชั้นอ่ะคนต่อไป
ครับผมผมแบงก์ก็คงเป็นนักกฎหมายแน่นอนนะครับเพราะเรียนมาหรือว่าอีกความฝันหนึ่งคืออยากเป็นนายกครับ เอออยากอยากอยากจะ ไม่ใช่คืออยากจะพัฒนาบ้านเมืองครับผมเพราะรู้สึกว่าตอนนี้มีข้อบกพร่องอยู่เยอะครับ
เช่นเช่น
อย่าดีกว่า
ไม่พูดดีกว่า
น้องแพนน้องแพน
ผมก็คงจะทำงานเบื้องหลังแหละครับเออเพราะเรียนเรียนเรียนมาตรงนี้ด้วยอาจจะแบบไปทำเบื้องหลังต่างๆทุกอย่างชอบหมด
โอเคอ่ะมาที่ผมบ้างสุดท้ายถ้าไม่ได้เป็นศิลปินนะครับผมก็ยังคงตามหาฝันในการเป็นศิลปินอยู่ครับผมเพราะว่ามันคือความฝันของตั้งแต่เด็กๆที่จะเป็นศิลปินคือถ้าเราทำไม่สำเร็จเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้ เออ คือจะดูดีมากถ้าไม่พูดประโยคนี้ออกมาไง
ก็เดินตามความฝันของแต่ละคนไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
You Channel, Thailand's number one music television.